เรื่องหอชั้นนี้ผีดุ คุณเคยดูหนังบุปผาราตรีใช่ไหม แล้วคุณคิดว่าในชีวิตจริงมันจะมีเรื่องแบบในหนังหรือเปล่า ที่ผีออกมาหลอกจนคนเช่าย้ายหอหนีหมด คุณอาจจะคิดว่าเรื่องจริงมันจะมีหรอ แต่ลองฟังเรื่องต่อไปนี้ดูนะคะ คุณว่าหอหอหนึ่งในชั้นนั้นน่ะทำไมคนเช่าพากันย้ายออกชนิดเรียงห้องจนแทบหมดปีกตึก ราวทุกวันนี้ผู้หาญกล้าที่เหลืออยู่ของชั้นนั้นปีกตึกนั้นมีเพียงหนึ่งคนกับหนึ่งตน และหนึ่งในนั้นเป็นคนรู้จักของเรา บ่าว เป็นหนุ่มชาวสตูลค่ะ มาเรียนที่สงขลา เป็นเพื่อนร่วมห้อง เป็นคนไม่มีแฟน จริงๆบ่าวก็อยากมีแฟน แต่บ่าวไม่กล้าจีบใคร บ่าวบอกว่าเหตุผลที่ชอบเพ้อว่าอยากมีแฟนแต่ไม่กล้าจีบใคร เป็นเพราะบ่าวฐานะไม่ดี ยิ่งช่วงนั้นราคายางก็ถูก ทางบ้านส่งเงินมาให้ใช้ ก็ได้แค่พอไว้กินสำหรับคนเดียว เวลาบ่าวรู้ว่าพวกเราจะไปนั่งเล่นริมทะเล ในจุดที่ไม่ต้องใช้เงินมากมาย บ่าวเลยมักจะขอติดตามพวกดิฉันไปนั่งด้วย บ่าวบอกไม่มีแฟนกับเขา ขอไปนั่งกับเพื่อนสาวๆก็ยังดี เรารู้กันดีว่าบ่าวแอบชอบใครบางคนในกลุ่มเรา แต่ไม่กล้าบอก เพราะสายตามันฟ้องเวลาบ่าวแอบมองจำปา พวกเราก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะบ่าวไม่เคยมาล่วงเกิน หรือทำตัวฉวยโอกาส แต่เป็นเพื่อนชายที่ดี เวลาซื้ออะไรมากิน พวกเราเลยจะให้บ่าวออกเงินหารน้อยกว่าคนอื่น เพราะรู้ว่าบ่าวฐานะเป็นยังไง บ่าวไปเช่าห้องอยู่ที่หอพักเก่าๆหอหนึ่ง กลางเมืองสงขลา แต่ไม่ใช่แหล่งเจริญเท่าไหร่ เพราะราคาค่าห้องถูกดี พอพวกเราเริ่มสนิทกับบ่าว ก็เลยมักใช้ห้องของบ่าวเป็นที่สุมหัวหลายๆครั้ง เวลาไม่อยากให้ใครรู้ว่าพวกเราไปไหน บ่าวเองก็ยินดีต้อนรับ เทคแคร์ดี สภาพจึงมักจะเป็นว่า เวลาเราไปห้องบ่าว พวกเราจะนอนกลิ้งบนเตียง แต่บ่าวเจ้าของห้องต้องไปนั่งมองที่ระเบียง ในช่วงปีหนึ่งปีสองนั้น หอของบ่าวคึกคักดี ห้องเต็มทุกห้อง แต่ในช่วงปลายปลายเทอมปีสอง เราไม่ได้ไปที่หอของบ่าวอีก เพราะที่หอพักนั้นเปลี่ยนเจ้าของ และเขาห้ามคนนอกมามั่วสุมที่หอ ประมาณว่าเพื่อป้องกันปัญหาหลายๆอย่าง ทั้งการงัดห้องและมั่วสุมเสพยา กินเหล้าประมาณนี้ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าของเก่าค่อนข้างปล่อย หอก็ไม่ติดกล้องหรือคีย์การ์ด คนนอกเลยเข้ามาได้ และเกิดการงัดห้องลักขโมยขึ้น พอเจ้าของใหม่เข้ามาทำ ก็ทำระบบใหม่หมด แต่ก็ยังเป็นหอรวมเหมือนเดิม จนช่วงหนึ่งของการเรียนปีสามดิฉันสังเกตเห็นบ่าวเขาดูแปลกๆไป เขามาเรียนเหมือนคนไม่ค่อยมีแรง สะดุ้งตกใจกลัวอะไรแบบโอเวอร์มากๆ เช่นเพื่อนจับไหล่ตอนเขานั่งหลับในห้องเรียน บ่าวก็จะสะดุ้ง และโวยวายลั่นห้องเรียน จนอาจารย์ที่สอนและเพื่อนๆต้องมอง ในช่วงนั้นบ่าวก็หายจากการติดตามกลุ่มพวกดิฉันไปเหมือนกัน เพราะเขาไปได้กลุ่มเพื่อนชายที่เข้าใจกันมากกว่าแต่พวกเราพอเห็นบ่าวเป็นแบบนั้น หน้าตาเขาตาคล้ำเหมือนหมีแพนด้าขึ้นทุกวัน เราเลยต้องเข้าไปชวนคุย บ่าว ดีโยก จำปี จำปา เพื่อนเป็นอะไรไป ทำไมหมู่นี้นายดูแปลกๆ หน้าเหมือนหมีแพนด้าขึ้นทุกวันแล้ว เราไม่ค่อยได้นอนเลย นายไปทำอะไรมา ไปซาวบ่อยหรือไง เปล่า เราไม่ได้ไปซาว เราไม่มีเงินไปที่แบบนั้นหรอก แล้วไปทำอะไรมา บอกพวกเราได้นะ บ่าวเงยหน้ามองพวกดิฉัน บ่าวไม่รู้ว่าดิฉันสัมผัสผีได้ค่ะ ก่อนจะนั่งเอาคางเกยแขน เราไม่รู้จะเริ่มเล่ายังไง เรากลัวพวกเธอหาว่าเราบ้า เล่ามาเถอะ ถ้าเธอบ้าจริงๆ โรงพยาบาลจิตเวชอยู่แค่นี้เอง โคตรรักกันเลย จะพาเราเข้าโรงพยาบาลบ้าเนี่ย ก็ว่ากันไป ไหนเล่ามาหน่อย เหตุผลที่นอนน้อย บ่าวนิ่งไปสักพักก่อนจะเริ่มเล่าด้วยเสียงเหนื่อยๆ อันเป็นอาการของคนไม่ค่อยได้นอนหลับ บ่าวเล่าว่า ตั้งแต่หอเปลี่ยนระบบใหม่ คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่าน ทุกห้องก็อยู่ปกติไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกัน และไม่มีคนนอกมาจุนจ้านอีก แต่ที่ตามมาคือหอจะเงียบมากๆ จนวันหนึ่งบ่าวกลับห้องตอนค่ำๆ บ่าวได้กลิ่นคาวๆบางอย่างลอยมาปะทะจมูก แต่บ่าวก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะคนหอนี้ทำอาหารกินเองเป็นปกติอยู่แล้ว อาจจะมีใครเอาเนื้อปลาเอาหมูเอาวัวมาทำกินก็ได้ บ่าวบอกบ่าวกลับหอมาทีไร ก็ได้กลิ่นคาวๆแบบนั้นทุกวัน แต่จากกลิ่นคาวมันเริ่มเหม็นฉึ่งๆฟุ้งที่ปีกตึกปีกนั้น ในชั้นที่บ่าวอยู่ จนบ่าวทนไม่ไหวไปบอกคนเฝ้าหอ ว่าทำไมที่ชั้นของบ่าว ปีกด้านนั้นที่บ่าวอยู่ ถึงมีกลิ่นเหม็นอะไรแปลกๆ เหมือนปลาเน่าคาวๆลอยมาแตะจมูกมากๆ และแรงขึ้นทุกวัน อยากให้พี่คนเฝ้าหอไปตามหาต้นเหตุหน่อย คนเฝ้าก็รับปากว่าจะจัดการให้ พอดีช่วงนั้นบ่าวก็กลับบ้านช่วงปีใหม่พอดี เลยไม่ได้สนใจอะไร สี่ห้าวันกลับมากลิ่นอะไรที่ว่าก็ไม่มีแล้ว เป็นปกติดี บ่าวก็แฮปปี้ใช้ชีวิตได้ตามเดิม แต่ตอนจะนอนตอนดึกๆน่ะเราว่าเราได้ยินเสียงแปลกๆแบบเหมือนได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆแบบฮือยาวๆนะแต่เราก็ว่าเออมันเป็นปกตินะที่หอนี้มีหนุ่มสาวมาอยู่กันเป็นคู่หลายคู่เรื่องทะเลาะกันจนผู้หญิงร้องไห้บ่าวเจอมาบ่อยจนชินเลยไม่ได้ใส่ใจ แต่คืนนึงบ่าวไปนั่งริมทะเลกับกลุ่มเพื่อนชายแล้วกลับมาดึกมากบ่าวก็เดินขึ้นห้องไป แล้วห้องของบ่าวอยู่ด้านในสุดของปีกตึก ไฟที่ปีกนั้นมีสองดวงแต่ด้านตรงข้ามห้องบ่าวมันเสียอยู่มันเลยสว่างแค่ด้านของบ่าวพอกำลังไขประตูบ่าวหันกลับไปหน้าห้องเลขท้ายศูนย์แปดตรงด้านไฟเสียน่ะมันมืดมืดทึมๆมีผู้หญิงผมสั้นๆมานั่งชันเข่า เอาหน้าก้มลงบนหัวเข่าผมสั้นปลกเข่าแล้วร้องไห้ได้ยินเสียงเบาๆ บ่าวก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าคงทะเลาะกับแฟนเลยออกมานั่งร้องไห้แหละ แต่บ่าวว่าบ่าวได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆแทบทุกคืนนะจนบ่าวเริ่มรู้สึกรำคาญเต็มทีเพราะพอเคลิ้มๆจะนอนเสียงผู้หญิงคนนั้นก็จะแว่วมาให้ได้ยินจนคืนหนึ่งบ่าวทนไม่ไหว เลยเปิดประตูห้องออกมาตะโกนบอกไปที่หน้าห้องเลขท้ายศูนย์แปดเพราะเห็นผู้หญิงผมสั้นบ๊อบเทนั่งร้องอยู่ว่าเธอเธอเป็นอะไรครับทำไมร้องไห้บ่อยจังผมนอนไม่ค่อยได้เลยครับ บ่าวว่าผู้หญิงไม่ตอบนะแต่เงียบบ่าวก็เลยเข้านอนต่อ แต่คืนต่อๆมาและต่อๆมาผู้หญิงคนนั้นก็ยังมานั่งร้องอีกบ่าวทนไม่ไหวแล้วก็เปิดประตูออกมาตะโกนไปที่หน้าห้องนั้นอีกเธอเธอเข้าไปร้องในห้องได้ไหมครับผมรำคาญ ทีนี้บ่าวข้องใจว่าเป็นอะไรนักหนา มานั่งร้องไห้แทบทุกวันบ่าวก็จะเดินไปใกล้ๆแต่พอเดินได้สี่ห้าก้าวผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นเปิดประตูเดินเข้าห้องปิดประตูดังปั้ง บ่าวยังแอบตำหนิในใจว่าทำไมเธอมารยาทแย่มากๆบ่าวบอกต่อมาบ่าวก็เห็นห้องเลขท้ายศูนย์เจ็ดติดป้ายว่างบ่าวก็ยังไม่คิดอะไรมองว่ามันเรื่องปกติที่จะมีคนย้ายออกแต่บ่าวเริ่มแปลกใจตรงที่ห้องเลขท้ายศูนย์เก้าเพิ่งย้ายมาอยู่ได้เดือนเดียวและเป็นนักศึกษาด้วยดันมาขนของย้ายหอบ่าวเองก็ไม่ได้ไปสุงสิงนะมองมองก็เออจำได้ว่าห้องเลขท้ายศูนย์เก้าเพิ่งเข้ามานี่หว่าทำไมย้ายแต่ไม่ได้ไปถาม ส่วนผู้หญิงผมสั้นห้องเลขท้ายศูนย์แปดที่เคยเห็นมานั่งร้องไห้นั้น ก็ยังชอบมานั่งท่านั้นอยู่อีกแต่ไม่ถี่และไม่ร้องเหมือนเก่า แต่บ่าวจะเห็นเดินเข้าเข้าออกออกอยู่ในหลายครั้งเหมือนกระวนกระวายใจ ถัดมาไม่นานห้องเลขท้ายหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งก็ติดป้ายว่างในเวลาไล่เลี่ยกัน บ่าวเริ่มแปลกใจหนักและแต่ยังไม่ได้ไปถามใครเพราะไม่ค่อยได้เจอใคร บ่าวว่าตอนนั้นตนเองก็แปลกใจหนักมากเพราะห้องเลขท้ายศูนย์เจ็ดศูนย์เเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง พากันย้ายห้องไปหมด ตอนนั้นก็เหลือแค่ห้องเลขท้ายศูนย์แปดที่สาวผมสั้นคนนั้นชอบมานั่งร้องไห้หน้าห้อง กับห้องเลขท้ายหนึ่งสองและห้องของบ่าวหนึ่งสาม แล้วเช้าวันหนึ่งบ่าวได้ยินเสียงตึงตังหน้าห้อง บ่าวไม่มีเรียนก็สงสัยว่ามีอะไร ก็เลยเปิดประตูห้องไปดู เจอเจ้าของห้องเลขท้ายหนึ่งศูนย์กำลังขนข้าวของ บ่าวก็เลยคุยถาม พี่ผมช่วยขนไหมครับ ก็ดีนะ ขอบใจมากน้อง จังหวะที่ช่วยขนของบ่าวก็ชวนคุย เออพี่ทำไมคนเช่าห้องปีกตึกเราย้ายกันไปหมดเลย นี่ถ้าพี่ไปอีกคนก็เหลือแค่ผมกับน้องห้องศูนย์แปดเองนะ ฮะ น้องว่าอะไรนะ ห้องศูนย์แปดหรอ ครับ เอ๊ะ ยังไง น้องเจอเหมือนกันใช่ปะ เจออะไรพี่ ผู้หญิงผมสั้นห้องศูนย์แปดไง ครับ ผมเห็นเธอออกมานั่งร้องไห้บ่อยๆ ผมยังออกมาบอกเธอให้หยุดร้องไห้เลย ผมนอนไม่หลับ โอ้ย ยังไงพี่ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะ พอบ่าวช่วยพี่ห้องหนึ่งสองขนของเที่ยวสุดท้ายเสร็จ พี่ห้องหนึ่งสองก็ลากพาบ่าวมาไกลๆ ข้างถนนไซบุรี และเริ่มเล่า พี่ห้องหนึ่งสองบอกบ่าวว่า บ่าวไม่รู้หรอ ห้องเลขท้ายศูนย์แปดน่ะ เจ้าของห้องที่เป็นผู้หญิงผมสั้นน่ะ หัวใจวายตายคาห้อง จนศพขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งชั้น แกเองช่วงนั้นทำงานไม่ได้กลับบ้าน ก็เหม็นทนไม่ไหว เลยไปบอกกับคนเฝ้าหอ ว่าทำไมปีกตึกชั้นนั้นมีกลิ่นเหม็นหนักมาก ช่วยไปดูหน่อย ก็เลยพากันขึ้นไปสองคน สูดดมกลิ่นกัน แต่ช่วงนั้นห้องอื่นๆจะล็อกกลอนด้านนอก กลับบ้านปีใหม่กันหมด รวมทั้งห้องบ่าวด้วย ก็เห็นว่าห้องศูนย์แปดไม่ได้ล็อกกลอนนอก เลยพากันเคาะ เพราะได้กลิ่นโชยออกมาจากห้องนั้น ก็พี่แกนั่นแหละ ก้มลงไปสูดดมกลิ่น ไม่รู้ตัวเลยว่าสูดกลิ่นอะไรไป แต่เคาะเรียกเท่าไหร่ไม่ยอมเปิด คนเฝ้าหอก็ใจเสีย เลยว่ายังไงแกจำได้ว่าคนเช่าห้องศูนย์แปดเนี่ยเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่เห็นหน้ามาหลายวันแล้วเหมือนกัน แต่ไม่แปลก เพราะผู้หญิงในห้องศูนย์แปดนั้นทำงานกลางคืนกับดึกๆดื่นๆตลอด เลยไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว พอเคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ พี่คนเฝ้าหอเลยไปตามน้าผู้ชายอีกคนมาพังประตู เพราะลูกบิดน่ะมีกุญแจไขได้ แต่ยังมีกลอนสลักธรรมดาด้านในอีกชั้นหนึ่ง พี่ผู้ชายก็โดดถีบประตูเลย โดดชนจนเจ็บไหล่ แกก็ออกแรงจนเนื้อไม้ด้านในของประตูที่เป็นลูกกลอนน่ะพัง เลยเปิดประตูได้ พอเปิดได้ภาพที่เจอคือเจ้าของห้องที่เป็นสาวผมสั้นนอนอืดน้ำเหลืองไหลเยิ้มเต็มพื้นห้องเลยแล้วกลิ่นก็ตลบอบอวนทั้งห้องพี่คนเฝ้าหอที่เป็นผู้หญิงก็กรี๊ดลั่นเลยดีว่าช่วงนั้นคนเช่ากลับบ้านหมดแกเองก็แทบลมจับนี่ไม่มีใครรู้เลยว่านอนร่วมชั้นกับศพคนตายมาหลายวันแกไม่รู้ทำไงก็เลยโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยก่อนเลยก็มากันเต็มทั้งตำรวจและกู้ภัยศพก็เลยโดนกู้ภัยเอาผ้าขาวห่อกันอุจจาตาแล้วแบกลงหอไป คนแถวนั้นพอรู้ก็มายืนยืนรอดูกันแต่คนด้านนอกไม่รู้หรอกว่ามีคนตายที่ห้องไหนเห็นแค่มีห่อศพลงไปจากตึก โชคดีช่วงนั้นคนเช่ากลับปีใหม่เสียแทบหมดตึกเหลืออยู่ไม่กี่คนพี่แกอยู่ห้องหนึ่งสองก็หวั่นๆกับห้องศูนย์แปดเวลาเดินผ่านเพราะถัดกันไปอีกสี่ห้องเองแถมตอนจะเข้าห้องมันต้องเดินเฉียดๆห้องศูนย์แปดด้วยไงแกก็วิ่งเอาแหละพอเดินผ่านห้องนั้นเลยโดนปิดไว้เฉยๆแต่กลอนน่ะมันล็อกไม่ได้แล้วเพราะโดนพังก็ปิดไว้เฉยๆแบบนั้นแหละ พี่ห้องหนึ่งสองเล่าว่าไม่รู้หรอกว่าคนห้องอื่นเจออะไรบ้างแต่ที่แกเจอคือคืนนึงแกเดินขึ้นห้องแกบอกพอเลี้ยวมุมปีกตึกมาก็จะเอ๋แกว่าประตูห้องศูนย์แปดน่ะเปิดอยู่แล้วในห้องน่ะมืดมองไม่เห็นอะไร แกยืนในที่แจ้งไงแกก็ยืนขาแข็งขนหัวลุกเลยคือประตูห้องมันเปิดอ่ะแกก็ยังใจดีสู้เสือนะคิดว่าลมคงพัดประตูจนเปิดเองอีกอย่างคือญาติของผู้หญิงที่เสียชีวิตน่ะยังไม่ได้มาเอาข้าวของของคนตายออกจากห้องเจ้าของหอก็เลยยังไม่กล้าทำอะไรยังตกใจด้วยเขาก็ขอให้พี่ห้องหนึ่งสองเนี่ยอย่าบอกคนอื่นๆเรื่องนี้เพราะแกกลัวลูกค้าหนีแต่แกก็ไม่ต้องบอกอะไรเลยเพราะอยู่ๆคนเช่าห้องอื่นๆพากันทยอยย้ายหอหมดตอนย้ายก็ย้ายกันแบบไม่ทันได้ถามไถ่ว่าเจออะไรกันถึงอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะห้องที่ติดกับห้องศูนย์แปดเนี่ยพากันย้ายไปก่อนเลย บ่าวก็บอกว่าผิดสังเกตอยู่เหมือนกันตั้งแต่ห้องศูนย์เก้าที่เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณเดือนเดียวย้ายออกปกติแล้วทำไมย้ายไวขนาดนี้มัดจำก็ไม่ได้คืนแน่ๆเพราะหอนี้ถ้าอยู่ไม่ครบสามเดือนจะโดนยึดมัดจำ สามพัน ไป แต่พอห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งย้ายตามไปอีกบ่าวก็ใจเสียแล้วว่ามีอะไรพอบ่าวมารู้จากพี่ห้องหนึ่งสองที่แอบบอกบ่าวในเรื่องห้องศูนย์แปดมีคนตายคาห้องทำเอาบ่าวแทบร้องไห้บ่าวเดินผ่านห้องศูนย์แปดทีไรใจหวิวๆไม่กล้ามองกลัวเจอประตูห้องเปิดอยู่เหมือนที่พี่ห้องหนึ่งสองเจอ ทีนี้บ่าวอยู่ไม่สุขเลยบางคืนนอนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นออกมาร้องไห้อีกแต่รอบนี้บ่าวไม่กล้าออกไปตะโกนต่อว่าแล้วบ่าวว่าร้องเสียงดังฮือยาวๆทุกคืนจนต้องตื่นมานอนฟังกลางดึกหนักๆเข้าบ่าวเลยกลายสภาพตาคล้ำจนคล้ายๆหมีแพนด้าแบบที่เห็น แต่บ่าวก็ใจชื้นขึ้นเมื่อวันหนึ่งมีคนขนของเข้ามาอยู่ห้องศูนย์เจ็ดที่ติดกับห้องศูนย์แปด บ่าวก็อุ่นใจว่าเอาละวะไม่หัวเดียวแล้ว จนคืนนึงบ่าวได้ยินเสียงร้องโวยวายจากผู้ชายดังมาตอนยามดึกว่าโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ยแล้วก็ได้ยินเสียงประตูปิดดังปึ้ง แล้วมีเสียงวิ่งตึงตึงตึงลงตึกไปบ่าวไม่กล้าเปิดประตูไปดูกลัวเจอหน้าผู้หญิงคนนั้น เช้ามาบ่าวแต่งตัวลงไปมหาลัยไปเจอเจ้าของห้องศูนย์เจ็ดที่ย้ายมาใหม่ยืนเอตโรกับพี่คนเฝ้าหอเรื่องขอย้ายออกและขอเงินมัดจำคืนพี่คนเฝ้าก็บอกคืนให้ไม่ได้เพราะเป็นกฎของหอถ้าพี่ห้องศูนย์เจ็ดจะย้ายออกก็ต้องเสียเงินมัดจำพี่ห้องศูนย์เจ็ดก็โวยวายว่าแล้วตอนมาเช่าทำไมไม่บอกว่ามีผี บ่าวก็เข้าไปถามว่าพี่เจออะไรพี่แกก็บอกแกนอนนอนได้ยินแต่เสียงผู้หญิงร้องไห้ทั้งคืนจากห้องศูนย์แปด ทีนี้แกทนไม่ไหวแล้วไง เลยออกจากห้องไปกลางดึกกะว่าจะไปเคาะบอกว่าจะร้องอะไรนักหนาแต่พอเคาะประตูมันไม่มีกลอนบานประตูก็เปิดแกก็ตกใจที่ประตูเปิดเองแต่พอดูอ้าวกลอนเสียแต่คือมองเห็นในห้องว่ามีข้าวของแกก็งงๆเลยมองเพ่งฝ่าความมืดในห้องไปก็ไม่เห็นใครเลยแกยิ่งงงเพราะได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องศูนย์แปดแน่ๆทีนี้แกจะปิดประตูห้องไว้พอปิดเดินคล้อยหลังมา ประตูห้องดันปิดไม่อยู่เปิดเองเพราะก้อนมันเสียไปแล้วเนื้อไม้มันพังแกก็หันไปจะกลับไปปิดใหม่ ทีนี้แกดันเห็นว่าในห้องมีเงาผู้หญิงนอนที่พื้นแกก็ตกใจร้องเฮ้ยใครน่ะ แกว่าทีนี้เงานั้นลุกขึ้นแล้วเดินหายแวบเข้าไปในตู้เสื้อผ้าดื้อๆเลยแกก็เลยร้องลั่นตึกเมื่อคืน แล้ววิ่งตึงๆลงหอไปไม่กล้านอนไปขอนอนห้องเพื่อนมา พอเช้าเลยมาโวยวายเพราะผีหลอกจนแกไม่อยากอยู่แล้ว อยู่ได้ไม่กี่วันผีหลอกทุกคืนจะขอเงินคืน แต่ไม่ได้ก็คือไม่ได้พี่ห้องศูนย์เจ็ดเลยเดินฟึดฟัดไม่พอใจกลับห้องไปแต่ไม่ยอมนอนห้องตัวเองนะพอใกล้ค่ำก็ออกจากห้องไปที่อื่นตลอด บ่าวว่าบ่าวก็อยากย้ายอยากหนีแต่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนไปที่อื่นต้องจ่ายอะไรใหม่หลายอย่างบ่าวไม่มีเงินตรงนั้นเลยยังทนอยู่ บ่าวว่ามาทั้งกลิ่นและเสียงเลยบางคืนเจ้าของหอรู้และพยายามหาวิธีนะ วิธีหนึ่งที่ใช้คือทำตามซินแสที่แนะนำมาว่าวิญญาณคนตายยังยึดติดกับห้องให้เจ้าของหอเอาเบอร์ห้องออกผีจะได้จำไม่ได้ว่าห้องนี้เป็นห้องของเขา เจ้าของก็ทำเอาเบอร์ห้องศูนย์แปดออกไปจากประตู พอญาติพี่น้องคนตายมาขนของออกไป ก็เลยกลายเป็นว่าห้องเช่าปีกนั้นทั้งแถบติดป้ายว่างหมดเลย บ่าวไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของหอเขาไปทำพิธีอะไรบ้าง แต่ไม่พบว่าจะได้ผลเท่าไหร่ บ่าวยังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ลอยแว่วมายามดึกๆในบางคืนอยู่เลยจนตอนนี้ แถมพี่คนที่มาพักห้องศูนย์เจ็ดก็ไม่ยอมนอนห้องตัวเองตอนกลางคืนเหมือนกัน ส่วนบ่าวก็หนีไปนอนที่ระเบียงห้องปิดประตูสองชั้น คือประตูห้องกับประตูที่ออกไประเบียง แล้วเกิดความระแวงต่างๆ นานา กลัวผู้หญิงคนนั้นจะเดินทะลุประตูมาหลอก จนตอนนี้บ่าวก็ยังเผชิญกับสิ่งนั้นอยู่ จนมีสภาพเหมือนที่พวกเราเห็นในตอนนี้ จนตอนนี้ห้องเลขท้าย ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ยังไม่มีคนเข้ามาเช่าเลยค่ะ บ่าวถ่ายรูปส่งมาให้ดิฉันดูว่าเนี่ยของแท้ไม่ได้มดเท็จแต่อย่างใด ตอนนี้บ่าวก็กลัวมาก แต่ยังทนอยู่ เพราะไม่มีที่ไป บอกใบ้ได้แค่ว่าหอนี้อยู่ในเมืองสงขลาค่ะ